ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ โซเชียลมื้อนี้จะพาไปชมคลิปกระโดดสุดเกรียนของลูกครึ่งมนุษย์และจิงโจ้ค่ะ อย่าเพิ่งตกอกตกใจไปเด้อค่ะ ที่กลั่นว่าเป็นลูกครึ่งมนุษย์และจิงโจ้ก็เพราะว่าพ่อหนุ่มคนนี้มีนามว่าโดมินิกสกายเขาร่วมกลุ่มกับเพื่อนๆถ่ายทำคลิปกระโดดของเขาลงเผยแพร่ทั้งโลกโซเชียล ก็จะบ่ให้เอิ้นว่าลูกครึ่งมนุษย์และจิงโจ้ได้จังใดก็หนุ่มคนนี้โชว์ลีลาสุดยอดการกระโดดได้อย่างฮือฮาทั้งกระโดดเข้าไปในถังขยะ ในรถเข็นช้อปปิ้ง ในรถกระโดดตีลังกาลงจากตึกสูง กระโดดพิสดารโลดโผนป่นหวาดเสียว หรือแม้แต่กระทั่งกระโดดสุดเกลียน เรียกได้ว่าเป็นการกระโดดระดับโลกกันเลยทีเดียว แต่จะกระโดดเก่งเทียบเท่ากับจิงโจ้หรือบอนั่น ต้องให้คุณผู้ชมไปตัดสินกันเอาเองค่ะ แต่ที่แน่ๆต้องยอมรับเลยค่ะ ว่าคลิปนี้เป็นสุดยอดแห่งการกระโดดที่โลกต้องจารึกเลยจริงๆ เบื้องจากคลิปแล้วต้องบอกเลยค่ะว่าสุดยอดอีหลี แต่ว่าจังไหนก็ตามต้องขอเตือนน้องๆหนูๆเนาะค่ะ ว่าอย่าเลียนแบบเด็ดขาด เพราะว่าพ่อหนุ่มคนนี้แข็งแรงแล้วก็ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี ที่สำคัญเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัวห้ามลอกเลียนแบบเป็นอันขาดค่ะ แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน